อ่าผมจะเลื่อยขาให้เฉียงนะครับ จากตรงปลายนี้เราเอาหกเซนนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็วิ่งมาถึงมุมนี้เลยนะครับ คราวนี้เราก็ตัดที่ปลายขากับ ด้านหัวขานี่นะครับ ห้าองศานะครับเดี๋ยวต้องการให้เวลาตั้งแล้วให้ขามันเอียงมา เดี๋ยวด้านหัวนะครับเราจะเฉือนลงไปให้ตรงให้ได้ฉากนะครับ เราก็เอาไม้พนังมาทาบเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเฉือน ตัวนี้ให้ได้ฉากตรงแบบนี้ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับต่อไปเราก็เอาไม้พนังโต๊ะนะครับก็มาเข้าสี่ห้าทั้งสองมุมนะครับเดี๋ยวงานเราจะเข้าสี่ห้าหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะยิงประคองไว้ก่อนนะครับ ก็จะยึดพนัง ด้านสั้นนะครับ แล้วก็วัดด้านนี้ไว้ก่อนนะครับว่าเท่าไหร่สอง สามเซนครึ่งนั้นด้านนี้ก็ต้องสามเซนครึ่งเหมือนกันนะครับ เราก็ยิงประคองล็อกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยยึดแข็งแรงอีกที ส่วน มุมตัวนี้นะครับเราก็ตัดไม้สี่ห้าเข้ามาล็อกไว้นะครับโดยให้หน้าเข้ากับตัวขา ตอนนี้ก็เข้าสี่ห้าเลยนะครับ อันนี้จะ ช่วยเพิ่มในเรื่องของความแข็งแรงมากขึ้นเลยครับ